สวัสดีครับ ผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตครับ วันนี้ก็พบกันในหัวข้อเทคนิควิเคราะห์กราฟบิตคอยน์ประจำวันก็เป็นวันจันทร์ที่ 1 เมษายนแล้วนะครับแป๊บๆก็ เข้าสู่เดือนเมษายนแล้วเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้ว นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูราคาของตัวบิตคอยน์กันนะก็ยังเป็นไปตามมุมมองที่ให้ไว้อยู่นะครับที่บอกว่ามีโอกาสที่ X จะจบเข้าสู่ขา A หรือว่า X ยังไม่จบเดี๋ยวเรามาพูดคุยรายละเอียดกันในคลิปนี้ครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยวันนี้ราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะก็ตามแผนของวันศุกร์นะที่บอกแล้วว่า มันมีโอกาสขึ้นต่อที่เราเคยคุยกันมันมีเป้าใหญ่อยู่เดี๋ยวรายละเอียดของทองคำค่อยไปคุยกันวันพฤหัสนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาพูดคุยอัปเดตมุมมองเพิ่มเติมนะไม่อยากแบบ พลาดนะครับก็สามารถเลื่อนไปที่ด้านล่างของจอตรงนี้นะครับกดคำว่าเพิ่มเติมนะจะมีในส่วนของเนื้อหาเพิ่มขึ้นมาเลื่อนไปที่ด้านล่าง จะมีในส่วนของตัวกลุ่มพูดคุยแผนตรงนี้สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับถึงเงื่อนไขในการเข้ากลุ่มนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับลองทักเข้ามาสอบถามได้ ในส่วนของใครนะที่อยากจะเริ่มต้นลองเทรดนะไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ หรือคนที่เทรดมานานแล้วนะครับ อยากจะเริ่มต้นลองเทรดหรือว่าอยากจะเปลี่ยนนะเทรด Binance อยู่เทรด Bitkub อยู่ ลองเทรดในส่วนของตัวทองคำคริปโตนะครับหุ้นอเมริกาดัชนีหุ้นยุโรปดัชนีหุ้นจีนเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะซึ่งอันนี้จะเป็นการลงทะเบียนเปิดบัญชีของโบรกเกอร์ Exness นะซึ่ง Exness เนี่ยจะเป็นโบรกที่ผมใช้อยู่นะครับข้อดีก็คือฝากถอนค่อนข้างไว นะครับแล้วในส่วนของตัวมีตัวช่วยตัว stop out ที่ผมเคยพูดไปนะครับในคลิปก่อนหน้า นะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวที่ผมมองแล้วผมค่อนข้างชอบอีกตัวหนึ่งก็คือใครที่เทรด forex นะ หรือเทรด แบบเนี้ย ก็คือค่า swap นะครับบัญชีโปรบัญชีส่วนใหญ่นะครับจะไม่มีค่า swap ซึ่งมองว่าดีนะสำหรับใครที่ถือ Bitcoin หรือถือทองข้ามวันเนี่ย ถือว่าโอเคเลยเพราะว่าผมลองใช้บางโบรกเนี่ย ไม่เสียค่า swap เนี่ยโอ้เสียดายมากเลย ผมตกใจเลยโดนค่า swap ไปลองเทรดบางโบรกเนี่ยเสียค่า swap แต่ถ้าเป็นของ Exness เนี่ยฟรีให้นะครับถือข้ามวันได้ นะครับถือได้นานเลยแหละ ทีนี้ราคาของตัว Bitcoin จะเป็นยังไงต่อ วันนี้มันอยู่ในกรอบไซด์เวย์ในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับซึ่ง ถ้าดูทรงนะครับเราดูภาพใหญ่กันนิดนึงนะครับภาพของ Time Frame Month ภาพของ Time Frame Month เนี่ย ก็ปิดเดือนไปเรียบร้อยแล้วอันนี้เข้าสู่เดือนใหม่ก็ confirm แล้วว่ามันยังไม่จบนะครับมันยังไม่จบปิดเขียว นะครับปิดเขียวเห็นไหมส่วนเดือนเนี้ย ยังไม่เห็นเพราะมันเพิ่งเริ่มต้นใช่ไหม ก็เริ่มมีสัญญาณในการย่อทีนี้คำถามก็คือชุดที่เราเคยตามกันก็คือในภาพของ B ใหญ่ใช่ไหม ก็คือตอนนี้เราตามเป็น A ย่อย B ย่อย C ย่อยคำถามคือรู้เรื่องว่า C จบหรือยังส่วนตัวก็มองว่ายังไม่รู้จะรู้ได้ไงก็คือต้องดูโครงสร้างด้านในนะว่ามีโอกาสจบไหมหรือมันต้องมีสัญญาณในการแยกถ้าปิดแดงได้เมื่อไหร่เนี่ยอาจจะเห็นการย่อหรือพักตัวไซส์ประมาณนี้หรืออาจจะพักลึกกว่านะครับก็จะเป็นลุ้น X ในภาพใหญ่ได้ทีหนึ่งหรือถ้ามันเสียทรงจริงๆ ก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันผมเคยอธิบายไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับทีนี้ เรามาตามดูขา C ตรงนี้ต่อ นะครับ ในภาพของ week นะครับถ้าจบก็คือลุ้น X หรือลง C ในภาพใหญ่ พอถ้าขายลึกๆมากๆเกินขอบเขตของ X มันก็จะเป็น C ในภาพใหญ่ซึ่ง confirm แล้วว่า B อันนี้จบ ประมาณนี้ ทีนี้เรา drop ดู time frame week กันนะครับ จุดเริ่มต้นอยู่ที่24901นะก็คือตรงนี้ พอ drop มาดู week เนี่ย ในส่วนของตัวราคาเห็นไหม จะมีการแยกโครงสร้างถ้าดูจาก week เนี่ยผมเลยมองว่า สัญญาณของ week เนี่ยเหมือนยังไม่จบ นะครับยังไม่จบ เหตุผลแรกก็คือ1แรงขายยังน้อย แรงขายน้อยนะครับ แรงขายน้อย2ก็คือ โครงสร้างของการ sideway เนี่ยก็ยังดูน้อยอยู่ผมยังมองว่าตรงเนี้ยในลุ้นก็คือถ้าตรงนี้คือ A ตรงนี้คือ B ตรงนี้คือ C ใช่ที่ยังไม่จบใช่ไหม ในชุดสีฟ้าเนี่ยตรงนี้ยังลุ้น A B C เป็น X ที่เราตามกันอยู่ว่า X ที่จะขึ้น A B C ชุดหนึ่งของ non หรือ X ที่ยังไม่จบตอนนี้ส่วนตัวเนี่ยให้น้ำหนักที่เคสนี้อยู่ก็คือเราจะตามขา X ในโครงสร้างย่อย นะครับประเด็นที่1ก็คือตามขา X อยู่ที่ว่า จบ กับไม่จบนะครับ ไม่จบจะเป็นอะไรก็คือตรงเนี้ย จะเป็นการแยก segment ของ X แทนก็คือชุดสีฟ้าเมื่อสักครู่เนี่ย ก็คือลงมาเป็นขา A rebound B แล้วเดี๋ยวมีขา C ซึ่งถ้าดูจากหน้างานเนี่ยไอ้ขา B ซื้อกลับไปค่อนข้างเยอะขา C ก็มีโอกาสที่จะ fail ได้ อยู่ในขอบเขตของอะไรครับถ้าเราลองวัดก็คือน่าจะเป็นแฟลตนะครับวัดคร่าวๆจากชุดนี้ มาจากชุดนี้ขึ้นไปก็ราคามีแรงซื้อกลับตัวเนี้ยเกิน 60.8% ไปอยู่ในเกณฑ์ 80% อยู่ในเคสของ normal flat ใช่ไหมโอเคของ normal flat มันมีอะไร flat ที่เป็น C สั้นแล้วขึ้นต่อได้เลยหรือ C ยาวหน่อยก็ได้ อันนี้ก็ต้องรอตลาดเฉลยในส่วนของถ้าใครตามมุมมองที่ x ยังไม่จบ นะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยมันมีอยู่2เคสนะจบกับไม่จบเนี่ยส่วนตัวให้น้ำหนักของเคสที่ไม่จบมากกว่า แอบ bias ว่ามันอาจจะ sideway ใช้เวลาประมาณคล้ายๆชุดนี้ก็เลยมองว่าเคสน้ำหนักไม่จบเนี่ยให้คะแนน90 x จบเนี่ยให้คะแนนประมาณ80นะครับแต่ทั้ง2เคสก็คือถ้าจบทั้งคู่ก็คือไปต่ออันนี้ก็คือไปต่อแต่เคสที่2เนี่ยจะย่อหรือพักตัวลงก่อน นะครับ เราจะไปดูอีกทีนึงนะว่าย่อหรือพักตัวอยู่ในโซนที่น่าสนใจอยู่ไหมถ้าไม่น่าสนใจแล้วเนี่ย มันจะมีมุมมองอะไรรออยู่ก็คือการปรับลงของ x ในภาพใหญ่อีกทีหนึ่ง เพราะนี้เราตาม x ย่อยของชุดสีฟ้านะมันยังไม่ได้ลง x ของชุดสีชมพูนะถ้า x สีชมพูมันจะไซส์ใหญ่หน่อยเห็นไหมส่วน x ตอนนี้เราตาม x สีฟ้าเนี่ยที่จะขึ้น A B C อยู่ที่ว่าจบไม่จบภาพเป็นประมาณนี้ทีนี้ในโครงสร้างของ time frame day เราไปดูส่วนตัวเนี่ยตอนนี้ตามเคสของขา B อยู่นะ อยู่ที่ว่า B จบไม่จบนะครับพอเรา drop มาดู time frame day เนี่ย ตรงนี้เรามองว่าคือขาแรกใช่ไหมคือขา A ตรงนี้คือขา B ตอนนี้คำถามคือ B จบหรือยัง ก็ก้ำกึ่งอยู่นะก้ำกึ่งเพราะตรงนี้เริ่มมีความใหญ่ ก็มาตาม B จบกับไม่จบนะครับจบกับไม่จบ กับไม่จบ ทีเนี้ยจะดูได้ยังไงก็คือเดี๋ยวดูแรงขายชุดเนี้ยน่าจะพอ forecast ได้แล้วว่ามีโอกาสจบไม่จบ ของขา B ชุดนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ถามว่าจบได้ไหมก็จบได้นะเพราะว่าไซส์ตรงเนี้ยเริ่มมีความใหญ่นะเริ่มมีความใหญ่อันนี้คือข้อน่ากังวลนิดนึงนะครับถ้าจบก็คือพร้อมที่จะลงขา C ได้อยู่นะในภาพใหญ่ถ้า C เนี่ยมันก็จะมีอย่างที่บอก C สั้นแล้วก็ C ยาวอันนี้ต้องมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะ ว่ามันจะลงได้ประมาณไหนนะครับสำหรับกรณีที่เราตามก็คือ x ยังไม่จบ ในภาพใหญ่ นะครับและถ้าเกิดว่ามันขายลึกมากๆมันจะมี x อีกชุดหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่ามันเป็นดีกรีซ้อนดีกรีนะพี่เพื่อนๆตามทันหรือเปล่า นะครับก็ลองไปย้อนดูอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ในส่วนของชุดนี้ถ้าเคสที่ไม่จบก็คือตรงนี้อาจจะขึ้นมาเป็นอะไรครับ A B C แล้วตรงนี้อาจจะเป็นการย่อ x ก็ขึ้น A B C เพื่อขึ้นตอนอีกชุดหนึ่ง ก็ได้หรือตรงนี้จะเป็น segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4เพื่อขึ้น segment ที่5ในรูปแบบของถ้าเป็น triangle เดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นไปได้ไหมก็คือ A B C D E แต่ขอบเขตของ triangle ชุดนี้ที่ไม่สวยอย่างหนึ่งก็คือขา D มัน retest ค่อนข้างตื้นนะไม่ถึงเกิน 50% เพราะฉะนั้น น้ำหนักของ triangle ของการขึ้นชุดนี้ผมให้น้อยกว่าเคสของ non นะถ้าจะขึ้นต่อผมมองว่าตัวนี้อาจจะเป็น A B C แล้วลุ้นว่า X จะจบไหมเพื่อขึ้น A B C ชุดหนึ่ง กับเคสที่เป็นภาพของขาลงก็คือ B จบแล้วเตรียมพักขา C ต่อเดี๋ยวมาว่ากันที่ชุดย่อชุดนี้แหละ ซึ่งในภาพระยะสั้นนะครับ ถ้าชุดนี้จะขึ้นต่อ นะครับในเคสที่คนที่ตามขึ้นต่อผมมองว่า ตรงเนี้ยลุ้น triangle ได้นะ ก็คือทอดไปดู4ชั่วโมงใช่ไหม4ชั่วโมงเนี่ยโครงสร้างของราคาชุดเนี้ย เราเห็นว่า ตรงเนี้ยถ้าขึ้นมาเป็นขา A ขา B ขา C ตรงเนี้ยลุ้น X ใช่ไหม X เหมือน ชุดเนี้ยมันเป็นการข้อดีของการลุ้น X ชุดนี้คือข้อดีคือแรงขายยังน้อยอยู่นะถ้ายังยืนได้เนี่ยก็ยังลุ้นเป็น A B C A B C โทษครับ A B C D เนี่ยตอนนี้ลุ้นขา E A B C 1 segment 2 segment 3 segment 4 segment A B C D อ่ะ ลุ้นขา E ตรงนี้ อ่ะใครที่จะตามนะถ้าตรงเนี้ย ย่อลงมายกเหนือ 68,400 ผมมองว่าเคสเนี้ยยังลุ้นต่อที่จะไป นอนอีกชุดหนึ่งก็คือขึ้นขา A ตอนนี้คือย่อขา E แต่สิ่งที่ยังไม่เห็นคือสัญญาณการกลับตัวนะครับเคสนี้ ถ้ามีแท่งกลับตัวผมมองว่าลุ้นขา E ได้ในเคสในกรณีที่1นะครับตามขา E นะครับตามขา E เดี๋ยวมาดูกรณีที่2นะครับ ขา E เนี่ยก็คือเกณฑ์ในการย่อของชุดเนี้ยอุ้ยโทษครับ เกณฑ์ในการย่อของชุดเนี้ยผมมองว่า ไม่ควรเกิน 50% นะ ก็คืออยู่ในโซนนี้ครับก็คือ 70,200 ถึง 69,000 ตีกลมๆก็คือ 69,000 ถ้ายืนเหนือ 69,000 ผมมองว่าไอ้ขา E เนี่ยน่าสนใจนะแต่ถ้าต่ำกว่า 69,000 ลงมาเนี่ย 69,900 ด้วยนะโทษที 69,900 69,900 ถ้าต่ำกว่า 69,500 ลงมา น้ำหนักอาจจะตกไปที่เคสที่2ก็คืออะไรครับ ภาพของขา B ที่จบ ภาพของขา B ที่จบอันนี้คือน่ากังวลสำหรับขา buy คือมันย่อได้ลึก ย่อได้ลึกก็คือถ้าตรงนี้คือ A B C แล้วจบ B ชุดสีชมพูตรงได้ไหมที่ผมพูดในต้นคลิปแล้วตัวนี้กำลังจะลง C สีฟ้าอ่ะ C สีชมพูเนี่ยที่จะเป็น C สั้นหรือ C ยาวเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ชุดนี้ ชุดเนี้ยถ้ามันเป็นการลงของ ชุดนี้ก็คือลงได้ก็คืออาจจะเป็น impulse ก็คือ ขึ้นหนึ่ง อาจจะเป็นขาตามเป็นขา A นะครับ A rebound B แล้วก็อาจจะเตรียมลงขา C อันนี้คือข้อควรระวังนะครับ ซึ่งถ้าใช้เวลาไม่นานและขายแบบเร็วแรงแบบนี้ก็มีลุ้นที่จะเป็นมุมมองนี้ได้อยู่ เพราะนั้นทั้งสองเคสตอนนี้ จะเห็นว่าอะไรครับ ขา C ก็ลงต่อขา E ก็ลงต่อแต่สิ่งที่คนที่ต้องระวังเคสของขา C คือถ้ามันเป็นแค่ขา E มันกลับตัวขึ้นมันขึ้นได้แรงแต่ถ้าเป็นขา C โอเคคุณตามต่อได้มันลงต่อได้แต่ในตอนนี้มันน่าจะเลยจุดที่ sell หรือ short มาแล้วซึ่งในกลุ่มของเราเมื่อวานก็ มีการ sell หรือ short กันมาแล้ว ถ้าเกิดว่าในแผนนี้ตรงนี้ แผนของเมื่อวานเนี่ยพอเรา sell หรือ short กันมาในกรอบนี้กับโซนนี้มาไม่ถึงตรงเนี้ยน่าจะพอลุ้นได้อยู่แล้ว อันนี้คือแผนของเราเมื่อวานนี้ทีนี้ในส่วนของวันนี้ น้ำหนักจะตามว่าเป็น E หรือ C อ่ะลองดูที่ชุดนี้ ตอนเนี้ยที่เห็นอย่างหนึ่งของ4ชั่วโมงก็คือ ราคาเนี่ยยังไม่ได้มีการแยก segment เนี่ย ยังไม่มีการแยก segment ถ้าจะลุ้นขา E ผมมองว่าอันนี้อาจจะลุ้นเป็นขาแรกก่อนหรือ E อาจจะมาแบบจบแล้วลุ้นแท่งกลับตัวเลยก็คืออันนี้อาจจะเป็น A B C แล้วจบ E นะ แล้วขึ้นอ่ะส่วนตัวเนี่ยตามเคสขา E ก่อนนะเคสขา ลงเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันผมมองว่าถ้าหลุด ประมาณ 69,500 ลงมาเนี่ยเคสนั้นถึงจะน่าสนใจตอนนี้ยังพอลุ้นได้อยู่หรือหลุดโซนนี้ลงไปเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ 68,900 ถ้าหลุด 68,900 เนี่ย ผมจะน้ำหนักของเคสที่ตามขา C ปรับลึกแล้ว ปรับลึกแล้วเพราะมันยังมี ขา C ปรับตื้นอีกนะเพราะนั้นขา sell เนี่ยถ้าจะไล่ sell ตรงนี้มันต้องลุ้นสองอย่างนะลุ้นให้ C มันปรับ ลุ้นทั้งให้ C มันปรับ ถ้า C มันปรับตื้นก็ต้องระวังอีกต้องลุ้นให้ C มันปรับลึกอย่างเดียวซึ่งมันก็ ต้องลุ้นหนักหน่อยเพราะมันจะมี2เคสเนี่ยรอที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้น ให้เราให้ขา buy ให้ขา short ระวังระมัดระวังตรงนี้ด้วย ประมาณนี้ ทีนี้เรา drop ดู time frame 1 ชั่วโมงครับ drop มาดู1ชั่วโมงชุดนี้เหมือนมีการทิ้งของขาแรกก็คือน่าจะเป็นซิกแซก ชุดนี้ลงมาแล้วเนี่ย ABC ชุดนี้ ก็อาจจะมาถึงตรงโซนนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยประมาณ 69,000 เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่า ถ้ากรอบในการเทรดนะถ้าราคาลงมาตอนนี้ลงมาในโซนแนวรับเนี่ย ถ้าไม่หลุดชุดนี้นะมีแท่งกลับตัวนะครับก็คือ 69,500 อาจจะ69,900 ถึง 70,100 70,100 กลมๆนะครับ 70,100 มีแท่งกลับตัวโซนเนี้ยมีโอกาสที่จะลุ้นเป็นเคส E เพื่อลุ้นต่อได้หรืออย่างน้อยก็คืออาจจะเป็นแค่ขา A แรกของ E แล้วก็เด้ง B ระยะสั้นถ้าโชคดี E จบก็คือไปเลย นะครับ แต่ถ้ายังไม่จบก็คือระวังเด้ง B แล้วลง C อันนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอาจจะลงมาถึงตรงนี้ถ้ายังไม่หลุดตรงนี้ผมมองว่าพอลุ้นได้แต่ถ้ามาตรงโซนเนี้ย ขา E อาจจะน่ากังวลหน่อยเพราะมันมีเคสขาลงที่พอรับได้เพราะฉะนั้นถ้ายืนตรงนี้ได้ผมมองขึ้นแต่ถ้าหลุดมาตรงโซนเนี้ย 69,000 กลมๆนะครับแล้วก็ 69,500 ต่ำกว่าเนี้ยขาลงน่าจะได้เปรียบนะครับลุ้นอันนี้ก็คือแปลว่าถ้าลงมาตรงนี้อาจจะเป็นแค่แนวเด้งเพื่อลงต่อแทนนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีสัญญาณการกลับตัวนะครับ ในส่วนของ ขา short นะครับถ้าไม่ทันก็ต้องรอดูชุดเด้งชุดนี้แหละนะครับถ้าแบบมันเป็นขาลงเดี๋ยวมันก็อาจจะเป็นขา C ใช่ไหมอาจจะฟอร์มเป็นคลื่น2แล้วค่อยลง3 4 5อันนี้น่าจะได้อยู่ นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเคสที่ต้องระวังก็คือถ้าเป็นเคสขา E หรือเคสที่ขาขึ้นในภาพใหญ่ก็คืออาจจะมาถึงตรงนี้ได้ก็คือ target ในการขึ้นก็คือ 79,000 71,900 72,000 นะนี่ก็คือถ้าเกิดว่ามันจบ E นะเป้าในการขึ้นคือตรงนี้ อาจจะย่อได้ถ้าเป็นแค่เคสขา E นะหรือ target ระยะไกลเลยก็คืออาจจะขึ้นไปถึงตรงนู้นเลยก็คือ 73,100 73,500 แล้วก็ 74,100 กรณีถ้าเกิดว่ามันจบ E ในภาพใหญ่แล้วขึ้น target ในการขึ้นตรงนี้ก็อาจจะมีการย่อหรือพักตัวตามโซนแนวต้านให้ได้บ้าง นะครับประมาณนี้สำหรับแผนตัว Bitcoin หรือว่า BTC น่าจะพอเป็นมุมมองแล้วก็ไอเดียในการเทรดได้อยู่นะครับก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆเพื่อนๆท่านโชคดีมีกำลังในการเทรดเดี๋ยวนี้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านมากสวัสดีครับ